สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับฤทธิ์ก็ได้วัตถุมงคลรุ่นนี้มานะพี่ จะเป็นพระปิดตามหาลาภเนาะ อันนี้จะเป็นของพระอาจารย์ต้อมปภัสสโรนะครับ นี่นะ อันนี้ได้เป็นซีลเดิมมานะครับ ตอนแรกปริศว่าจะนำมาแบ่งปันเป็นซีลเดิมแบบนี้ให้ FC ไปเลยเนาะ แต่ว่านะครับ เอาไปเอามานะครับ พอปริศส่องดูเห็นไหมเอ่ย ไม่สามารถลุ้นเลขได้เนาะ เพราะว่ามันสามารถเห็นเลขได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าอันนี้ได้เป็นหมายเลขอะไรนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาแกะดูเลยดีกว่า นี่ มาแกะกันดูให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้มีความสวยงามประมาณไหนนะครับ มา อันนี้เขาเป็นวัตถุมงคลปี 2566 นะครับ 2 ปีที่แล้วนะ นี่ซีลเดิมนะครับ รุ่นนี้ปริศก็ยังไม่เคยทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำรีวิวเนาะ นี่นะครับ มาดูกัน โอ้โหนะครับพี่นี่นะครับ จะเป็นรอยองค์พระปิดตาแล้วก็ก้นจะอุดมวลสารนะครับ นี่ แล้วก็หมายเลขที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ จะได้เป็นหมายเลขนี้เนาะองค์นี้ 2175 นะครับ 2175 อุดมวลสารนะครับ นี่นะ แล้วก็นี่เขาจะตอกเป็นโค้ดเลย โค้ดวัดโค้ดอะไรไหมเนาะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับหนึ่งที่เนาะ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ คิดว่านะครับเป็นรอยองค์พระปิดตานะครับ ด้านหลังจะเป็นคำว่าวัดท่าสะแบงนะครับ นี่แล้วก็มียันตรงด้านหลังพระปิดตานะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่ เป็นพระปิดตาปี 66 นะครับ นี่มาในองค์ที่2นะครับมาดูกัน <laughs> ในองค์ที่2เราก็เห็นเลขชัดเจนอยู่นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องส่องหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแกะนะ มาดูกันนะพี่นะ ตอนแรกคิดว่าซีลเดิมมาเราจะได้ลุ้นเลขนะครับ ปรากฏว่าเห็นแล้วนะครับ เห็นเลขชัดเจน โอ้โหนะครับพี่นี่นะ เหมือนกันนะครับ จะได้เป็นเหมือนกันเนาะ เป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อมหาชนวนเนาะ ประมาณนี้นะพี่ เนื้อมหาชนวนสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ ผิวจะด้านกว่าไม่เอ่ย เหมือนจะด้านกว่าเนาะ ดูแล้วเนาะ รายละเอียดเหมือนกันนะครับ ทุกๆอย่าง ด้านหน้าจะเป็นคำว่าพระอาจารย์ต้อมนะครับ เข้าใกล้อีกนิด นี่นะ แบบนี้สิเนาะถึงจะชัด นี่นะครับ สวยงามมากๆนะพี่นะ ปิดตามหาลาภนะครับ ชื่อจะคล้ายๆกันแบบหมดเนาะ รุ่นที่ปริศเคยทำก็เป็นปิดตามหาลาภนะครับ ปิดตานพเก้าปิดตามหาลาภประมาณนี้เนาะชื่อเขา อันนี้ได้หมายเลข3 3หรือ1นะเดี๋ยวดูกันนะ น่าจะ1นะครับ หมายเลขแปลกๆนะครับ เหมือน2กับหัวนะ อ๋อ เรากับหัวนี่เองนะครับ โอ้ยเนาะ ตลกใหญ่แล้วเรา นี่นะครับ จะได้หมายเลข1612นะครับ16 12 16 12แล้วก็อุดมวลสารเหมือนกันนะครับ เป็นมวลสารสีดำๆนะ ทั้ง2องค์นะครับ เห็นไหม สีเขาจะอันนี้จะมันกว่านะครับแล้วก็มีความเป็นไฟๆนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ อันนี้นะครับก็จะดูด้านๆนะ สำหรับ FC ท่านไหนที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะนี่อันนี้แบ่งปันได้นะครับ เพราะว่าได้มา2องค์เนาะ ในราคาแบบเบาๆนะครับสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะสุดท้ายนี้นะครับก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่ สวยงาม